ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แปลง มะม่วงนะครับ เป็นสวนมะม่วงเพิ่งเพิ่งปลูกได้ อ่า สี่ห้าเดือนแล้วครับ เนี่ย เป็นผลไม้อีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางเลือกของ อ่าชาวสวน กำลังแตกยอดนะครับ เพิ่นเพิ่นใส่วิธีอ่าใส่รถหดน้ำเอานะครับ ใส่รถอ่าบรรทุกน้ำมาแล้วก็ใส่สายยางรถ บ่มีระบบน้ำแบบ อ่าสายยางฉีดอยู่นี่นะครับ ใส่วิธี เอาน้ำใส่รถแล้วก็ ไอ้ มาปล่อยสายยางใส่นะครับ แต่ละต้นขี่ขี่ตามร่องนะครับขี่รถตามร่องแล้วก็ รดน้ำนะครับ มันก็มี การห่มฟาง ห่มดินนะครับ ให้มันซุ่มนะครับเพิ่นก็รดน้ำอยู่ตลอดนะครับ เป็นสวนมะม่วงครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ผลไม้ที่นิยมนอกจากบักขามหวาน อ่าบางคนก็ปลูกบักขามหวาน บางคนก็ ปลูกมันมีมีทางเลือกหลายๆอย่างนะครับ แล้วแต่มันสิเหมาะสมกับดินของเฮาและพื้นที่ของเฮานะครับ พื้นที่ประมาณแปดไร่นะครับ เนี่ย มันปลูกไปเหมือนเป็นเป็นต้นบักม่วงนะครับ เป็นผลไม้อีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เป็นไม้เศรษฐกิจ ถ้าปลูกหลายก็มีตลาดส่งก็เป็นตะปลูกอะครับ ใช้ดียังดีก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับ มีสวนมี อ่าบางคนก็ปลูก ผลไม้หลากชนิดไป นี่ก็เป็นผลไม้อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นเด่นอ่าเน้นปลูกบักม่วงนะครับ มะม่วงหมดเลยนะครับ แปลงนี้ นี่ครับ ใส่วิธี เอารถมาไอใส่น้ำมาแล้วก็มาใส่สายยางรถเอานะครับ ทั้งแปลงเลยตัดหญ้า ดูแลดีครับ ตัดหญ้ามีใส่ ฝุ่นกำลังแตกยอดเลยครับ เพิ่นพึ่งรดน้ำไปนะครับเมื่อวานนี้นี่ พึ่งรดน้ำไปกำลังแตกยอด นะครับ เป็นผลไม้ทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ เราจะปล่อยให้ดินว่างนะครับ ปล่อยดินว่างไว้บ่มีประโยชน์นะครับ ต้องหาแนวเฮ็ด ครับ เป็นทางเลือกของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่เราสิเลือกเอาแล้วก็เบิ่งพื้นที่ของเราว่ามันเหมาะสมกับ อ่าผลไม้ชนิดไหน แล้วก็สิปลูก อ่า ปลูก ต้นไม้ ประเภทใดนะครับเราก็เลือกเอา แบบทนแล้งแบบใช้น้ำ แบบใช้น้ำหน่อย ก็เลือกเอานะครับ แต่นี่เพิ่นใส่อ่ารถบรรทุกน้ำมาอ่าใส่สายยางรถเอานะครับเพิ่นเพิ่นดูแลนะครับนี่ นะครับเป็นอีก สวนหนึ่งที่เพิ่งเพิ่งเริ่ม ผมมาเห็นเพิ่นเริ่มปลูกผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเบิ่งว่าที่ดินของเฮานี่ มันเหมาะสมกับพืชชนิดไหนนะครับ อย่าปล่อยที่ดินให้ว่างนะครับ มีการ ตัดหญ้ารดน้ำ นี่กำลัง แตกยอดดูดีหมดเลยนะครับกำลังใหญ่นะครับต้นใดตายเพิ่นก็สิเอามาเสริมใหม่นะครับก็มีต้นตายอยู่บ่กี่ต้นเองนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็รอดหมดนะเพราะว่าเพิ่นรดน้ำนะครับ บ่แม่นปลูก อ่าแล้วก็ทิ่มไว้เลยนะครับเพิ่นดูแลอยู่ นี่เพิ่นก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็เอาน้ำใส่ถังถังน้ำใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาปล่อยสายยางลงใส่นะครับ แต่ละร่องเพิ่นก็เฮ็ดให้แต่ละร่องนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้อ่ารถ รถผ่านได้นะครับรถ ขี่ได้ตลอดเลยนี่ครับ ระยะแถวนี่หกคูณหกเลยนะครับ ผมมีโอกาสมาเห็นก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าเฮาสิ ปลูกพืชชนิดไหนนะครับ อย่าปล่อยที่ดินเฮาว่างไว้นะครับ มีประโยชน์อยู่ เนี่ย เป็นต้นมะม่วงนะครับเป็นสวนมะม่วง ครับสวัสดีนะครับเพื่อน